อ่ะครับพี่ ไพ่ใหญ่นะ เคยอธิบายให้ฟังไปแล้วว่าไพ่ใหญ่แปลว่าอะไร
มีอิทธิพล
ฮะ
มีอิทธิพล
แม่งมันจะเกิดขึ้นจริง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ที่มีตัวเลขใช่ไหม
ตั้งครึ่งหนึ่ง มันก็มีตัวเลขทุกตัว
อ๋อ
สังเกตง่ายๆ
มีชื่อตัวนะ
สังเกตง่ายๆก็คือใช่ มันมีแถบ ถูกป่ะ เนี่ยไพ่ใหญ่ ถ้าใครถามกูตอนเนี้ย ว่าไพ่หมายเลขสี่เนี่ยเห็นป่ะมันจะมี
อืม
กูก็ตอบไม่ได้นะ กูไม่เคยจำเลยนะ กูจำได้แค่สาม ศูนย์ The Fool หนึ่ง Magician สอง เอ่อ นั่นนะ Emperor แล้วก็ Empress
ก็มาตัวนี้
ใช่ อยู่ๆ พอมาเนี่ย กูเลยลำดับแบ่งกลุ่มไม่ถูก เอ้า อยู่ๆ ก็มาความรักเฉยเลย
อ๋อ
ก็เลยหาวิธีจำอยู่ ไม่จำไม่ได้
ก็จะก็ต้องจำเป็นหมวด
กูจะจำเป็นหมวดไง
ก็ไม่ได้
กูนึกว่ามันจะแบ่งเป็นหมวด เป็นเรื่องเป็นราว
ต้อง
ดีจังเลย ไม่มีใครดูเลย เจ็ดมันเป็นด้านบวกของเรา รู้สึกว่า เอาพูดมาพูดความจริงอย่าโกหกหมอ อาการเป็นไง
อะไร
อาการ อาการมันเป็นยังไง ความรู้สึก ความคิดหรือจิตใจอะไรเงี้ย ใจมันหวิวหวิวแบบวืดวืดอะไรไหม
ไม่
หงอยหงอยอะไรไหม
มีบ้างแบบเวลา
วิตกกังวลอะไร วิตก วิตกกังวลเรื่องสมมุติอะ เข้าใจคำนี้ไหม
อืม
เรื่องสมมุติคือ คืออะไร เข้าใจ เรื่องสมมุติคือเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริง ถูกปะ
อืม
จะวิตกไป คือสร้างเรื่องขึ้นมาเอง
ใช่ใช่
แล้วก็วิตกกังวล
คิดไม่เอง
แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องจริง มันไม่ใช่เกิดขึ้นจริง
เออ
ถูก ก็คือไพ่ตัวนี้
อืม
อ่ะ เห็นภาพปะ นี่ ไพ่ยิปซีนะ ไพ่ทาโร่อะ ภาพชัด แปลในแบบหมอสิงห์นะเออหมอสิงห์นี่ คืออะไรไม่ดีมันก็ไม่ก็ก็รู้ว่ามันไม่ดี แต่เราไม่ไปย้ำมันเพราะว่าไพ่มันมีด้านดีด้วย
อืม
อ่ะอย่างเจ็ดเนี่ย ถ้าพูดกันง่ายๆมันมันขึ้นอยู่กับมึงเออ แต่มึงไม่รู้จะทำไงถูกป่ะมึงถึงก็ถามไพ่อ่ะไพ่แม่งบอกว่า เดทคือ จบ แล้วเริ่มต้นใหม่ นั่นคือ มึงก็ต้อง จัดการพื้นที่หัวใจของมึงของเราอ่ะ
อืม
มันไม่มีใครดูเลยสัตว์ กูจะพูดแม่งไปเล่นไม่ดูก็อย่าดู จริงๆน่าจะถ่ายทอดสดเฟซมากกว่า นะ แล้วเอา
ให้ตามเป็นเช็ค
แล้วเอาของเฟซอะ มาลงเป็น YouTube ก็ได้เออ
เพราะ YouTube มันไม่ค่อย ไอ้นี่ เฟซมันขึ้นไวกว่า แต่นี่มันก็ save ได้แหละเพราะเราถ่ายทอดสด
ไม่ไม่ ไม่ได้เซฟ